เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็คุณลุงคุณป้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับ อย่างที่บอกนะครับครูโด่งก็เชื่อว่า คนที่เป็น นักสะสมหรือว่าคนที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ที่เข้ามารับชมนะครับหลายๆคนไม่รู้ว่าบางทีมีเหรียญที่มีราคาหรือว่าหายากราคาสูงอยู่ในมือพอไม่รู้เสร็จบางทีก็ใช้ทอนไปคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ใช้ทอนลูกค้าไป บางทีพอไม่รู้ก็เลยทำให้พลาดโอกาส คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาใช้คำว่าประกาศรับซื้อวันนี้ เป็นเหรียญ1บาทนะครับเป็นเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษก ครูโด่งก็เชื่อว่าอาจจะอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่านนะครับลองดูนะครับจะเช็คตามแบบที่ครูโด่งอธิบาย ถ้ามีแล้วหาที่ขายที่ไหนไม่ได้หรือว่าต้องการขายต้องการจำหน่ายติดต่อมาที่ข้อมูลด้านล่างนะครับมาที่โด่ง SC 2375ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ไม่ต้องห่วงนะครับเราเป็นนักสะสมแล้วก็เราต้องการด้วย นี่ครับผมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งบอกนะครับก็คือเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกนะครับจำนวนการผลิตโอ้โหหลายร้อยหลายพันล้านเหรียญนะ เยอะมากๆนะครับแล้วหลายๆคนไม่รู้ว่ามีราคาสูงนะครับเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นเหรียญ กาญจนาภิเษกที่เป็น UNC เล่นกันก็3บาท5บาทเท่านั้นเองนะครับปัจจุบันนะครับแต่สมัยก่อนก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่7บาท ถึง 10 บาทสำหรับเหรียญ UNC แต่ว่าถ้าเกิดเหรียญผ่านการใช้นี่ก็โอ้โหก็ขายได้ค่อนข้างลำบาก ปัจจุบันนี้นะครับ แต่มีเหรียญอีกหนึ่งประเภทที่มีออกมานะครับ นั่นก็คือมีการค้นพบค้นเจอนะครับ นั่นก็คือเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกที่เป็นพระเศียรกับ หรือว่าพระเศียรสลับนะครับ การออกแบบดีไซน์ของเขานะครับ ปกติเนี่ยก็คือด้านหัวและด้านก้อย หันไปทิศทางเดียวกัน ด้านหัวและด้านก้อยนะครับ หันไปทิศทางเดียวกัน แต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญกาญจนาภิเษกที่เป็น พระเศียรขวางครูโด่งก็รับซื้อ พระเศียรกลับครูโด่งก็รับซื้อ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงขออนุญาตยังไม่รับนะครับครูโด่งมีเหรียญ UNC เยอะมากเป็นร้อยเหรียญน่ะซื้อมาก็ใส่กระสอบเอาไว้นะครับ ตอนนั้น ทำความเข้าใจเนาะตามหาเหรียญพระเศียรขวาง ใครมีเหรียญพระเศียรขวางก็ทักทายเข้ามา ส่วนเรื่องราคาก็มาพูดมาคุยกันแต่300 400อะไรพวกนี้ได้อยู่ ก็สู้ไหวอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรขวางนะครับ90 องศาแล้วต้องการพันกว่าบาทอย่างนี้ ก็ขออนุญาตปฏิเสธเนาะเพราะว่าแพงเกินไป นะครับทำความเข้าใจกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับ 100% 2,000 บาทเนี่ยครูโด่งสู้อยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC มีเขาเรียกว่าออกน้ำทองราคาอาจจะสูงกว่านั้นก็ได้ โอเคเนาะแต่ว่าฝากไว้นิดนึง คนที่เป็นช่างกลึงช่างเจียช่างมิลลิ่ง ที่มีเครื่องมือนะครับ จะมากลึงฝั่งเนี้ยกลึงปื๊ดออก แล้วไปเอาด้านก้อยอีกเหรียญหนึ่งเข้ามาประกบ แล้วใช้กาวอีพ็อกซี่โปะเข้าไปด้านใน หลีกเลี่ยงนะครับครูโด่งมองออกและมองไม่ยากด้วยมีหลายวิธีทำความเข้าใจนะครับอ่ะคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจถ้าเกิดมีก็ทักมานะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.